พระที่ทุกคนศรัทธากลับมีความลับที่แม้แต่คนใกล้ตัวยังไม่รู้ ตำรวจบุกจับกลางวัดแต่สิ่งที่พบในกุฏิกลับกลายเป็นฝันร้ายของทั้งหมู่บ้าน รูปถ่ายลับเสียงสวดแปลกๆและเด็กที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย วัดแห่งนี้ ไม่ได้เงียบอย่างที่คิดอย่ากดออกจนกว่าคุณจะรู้ว่าศรัทธา อาจกลายเป็นคำสาป ตำรวจบุกจับพระกลางวัดคดีนี้พลิกจนศรัทธาทั้งหมู่บ้านพัง วัดกลางหมู่บ้านแห่งนี้ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านมานานหลายสิบปี พระครูสุเมธ เจ้าอาวาสรูปเดียวของวัด เป็นที่เคารพของทุกคน ด้วยวัดปฏิบัติที่งดงาม และคำสอนที่ลึกซึ้ง ทุกเช้า ชาวบ้านจะตั้งแถวใส่บาตร พร้อมกราบกรานด้วยศรัทธาเต็มเปี่ยม แต่แล้ว ในคืนหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เสียงไซเรนของตำรวจ ดังขึ้นหน้าวัด ไฟจากรถตำรวจสาดเข้ามา สะท้อนกับพระอุโบสถเก่าแก่ เจ้าหน้าที่นับสิบ ถือหมายค้น เดินตรงเข้าไปในกุฏิพระครูสุเมธ ชาวบ้านที่ยังไม่นอน รีบวิ่งมาดูด้วยความตกใจ พระครูยืนอยู่หน้ากุฏิ สงบ ไม่พูดไม่จา ไม่มีทีท่าหวาดกลัว เจ้าหน้าที่เริ่มรื้อค้น ทั้งตู้เสื้อผ้า ลิ้นชัก ใต้เตียง แม้กระทั่งพระไตรปิฎกเก่าก็ถูกเปิดออก ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงตะโกนของตำรวจนายหนึ่งดังขึ้น เจอแล้วครับ เขาชูถุงพลาสติกใสขึ้น ข้างในเต็มไปด้วยซองเงิน เอกสารบัญชีรายรับผิดปกติ และภาพถ่ายผู้หญิงหลายคนในชุดน้อยชิ้น ทุกคนในที่นั้นนิ่งงัน เหมือนเวลาหยุดเดิน พระครูยังคงยืนนิ่ง สีหน้าไม่เปลี่ยน ตำรวจคนหนึ่งเดินเข้าไปหา ถามว่า ท่านมีอะไรจะอธิบายไหมครับ พระครูมองไปรอบๆ ก่อนจะพูดเพียงสั้นๆ กรรมที่สร้างไว้หลบไม่พ้นหรอกโยม คำพูดนั้น เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจชาวบ้าน ผู้ใหญ่บ้านรีบวิ่งเข้าไป ตะโกนถามเสียงสั่น หลวงพ่อนี่มันเรื่องอะไรกันครับ แต่ไม่มีคำตอบใดๆ นอกจากความเงียบ ขณะพระครูถูกใส่กุญแจมือ มีเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนขึ้นจากฝูงชน นั่นคือคนที่เคยขอให้หนูเข้าไปในกุฏิข้า เสียงนั้นดังพอให้ทุกคนได้ยิน และทำให้ทั้งหมู่บ้านเหมือนถูกสาปให้อยู่ในฝันร้าย แม่ของเด็กรีบปิดปากลูก แต่มันสายไปแล้ว ความจริงเริ่มเผยออกมาทีละนิด ในเอกสารที่ตำรวจเจอ มีรายชื่อหญิงสาวหลายคน พร้อมวันเวลาที่เข้าออกวัด และจดหมายลายมือเขียน ที่มีคำพูดหวานลึกซึ้ง ไม่ต่างจากจดหมายรัก ชาวบ้านหลายคน เริ่มมองหน้ากันด้วยแววตาสั่นไหว ศรัทธาที่เคยมั่น เริ่มสั่นคลอนเหมือนพระพุทธรูปเก่าในวิหารที่กำลังจะพัง แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ขณะตำรวจนำตัวพระครูออกไปจากวัด มีชายชราคนหนึ่ง เดินออกมาจากมุมมืดของศาลาการประเรียน เขาคืออดีตลูกศิษย์วัด ที่เคยจำวัดอยู่กับพระครูนานหลายปี เขาตะโกนเสียงดัง น้ำเสียงสั่นด้วยความเจ็บปวด ข้าเคยเห็นมากับตา แต่ไม่มีใครฟังข้าเลย ตอนนั้นข้ายังเด็กข้าเห็นผู้หญิงเข้าวัดตอนกลางคืน แต่หลวงพ่อบอกว่าเป็นญาติมาเยี่ยม ข้าเคยเห็นผู้หญิงร้องไห้ออกจากกุฏิ คำพูดของชายชรา กระแทกใจคนฟัง แม่ชีรูปหนึ่งที่อยู่มานาน ถึงกับทรุดลงนั่ง น้ำตาไหลอาบแก้มเงียบๆ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดที่สุด เกิดขึ้นในเช้าวันถัดมา ในขณะที่ตำรวจเข้าไปค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมภายในกุฏิพระครู ใต้พื้นไม้เก่า พวกเขาพบบางสิ่งที่ ให้ฉันดำเนินเรื่องต่อไหม ใต้พื้นไม้เก่า พวกเขาพบบางสิ่งที่ไม่มีใครกล้าคาดคิดมาก่อน เจ้าหน้าที่ใช้แฉลงงัดแผ่นไม้ขึ้น กลิ่นอับชื้น ผสมกลิ่นเหม็นเน่าลอยทะลุขึ้นมาทันที ทุกคนเอามือปิดจมูก ก่อนจะส่องไฟฉายลงไปในโพรงมืดใต้พื้น สิ่งที่เห็น คือกระเป๋าผ้าหลายใบ ถูกซุกซ่อนไว้อย่างมิดชิด เมื่อเปิดกระเป๋าออก ภายในเต็มไปด้วยชุดชั้นในของผู้หญิง ของใช้ส่วนตัว และภาพถ่ายในอิริยาบถลอแหลม บางใบหน้าที่ปรากฏในภาพ คือผู้หญิงในหมู่บ้าน ที่ไม่มีใครคิดว่าเคยข้องเกี่ยวกับวัด แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจต้องหยุดหายใจ คือภาพสุดท้ายในแฟ้ม เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบขวบ ยืนอยู่ในกุฏิ สายตาหวาดกลัว และตรงมุมภาพ เห็นเงาของใครบางคน ที่ใส่จีวร เสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดเบาๆ นี่มันล้ำเส้นมนุษย์เกินไปแล้ว ข่าวเรื่องการจับกุมพระครูสุเมธแพร่กระจายไปทั่ว ช่องข่าวทุกช่องนำเสนอ ภาพพระสงฆ์ถูกใส่กุญแจมือ เดินออกจากวัดอย่างอับอาย ศรัทธาที่เคยแน่นแฟ้นในชุมชน พังทลายลงในพริบตา ชาวบ้านเริ่มเอารูปพระออกจากบ้าน ทำลายเครื่องบูชา บางคนเผาผ้ายันที่ได้มาจากพระครู เหมือนต้องการล้างความเชื่อทั้งหมดที่เคยมี แต่มันยังไม่จบแค่นั้น ในวันรุ่งขึ้น ตำรวจได้เบาะแสจากหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นคนต่างหมู่บ้าน แต่เคยเข้ามาขอพักค้างคืนที่วัดนี้เมื่อหลายปีก่อน เธอเล่าว่า กลางดึกในคืนนั้น พระครูเดินเข้ามาในกุฏิ แล้วพยายามจะ เธอร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครช่วย และเธอถูกข่มขู่จนต้องหนีออกจากหมู่บ้านในวันรุ่งขึ้น น้ำเสียงของเธอสั่น แต่หนักแน่น ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อฉัน ตอนนี้ฉันดีใจที่ความจริงถูกเปิดเผยเสียที คดีนี้ถูกขยายผล เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบบัญชีธนาคาร และพบเงินโอนจำนวนมหาศาล จากแหล่งที่ไม่ระบุชื่อ พร้อมลายเซ็นในสัญญาซื้อที่ดิน ที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้พระพุทธรูปองค์เล็กหลังห้องพระ เบื้องหลังผ้าเหลือง คือความลับดำมืด ที่ไม่อาจล้างด้วยน้ำมนต์หรือศีลธรรมใดๆ ความเคารพที่เคยมี เปลี่ยนเป็นความรังเกียจ ความเชื่อที่เคยแน่นแฟ้น กลายเป็นรอยแผลในใจทั้งหมู่บ้าน แต่ในคืนสุดท้ายก่อนวัดจะปิดประตูถาวร มีเด็กชายคนหนึ่ง เดินกลับจากโรงเรียนผ่านหน้าวัด เขาบอกว่า เห็นเงาใครบางคน ยืนอยู่ตรงระเบียงกุฏิเก่า ในมือของเงานั้น คือลูกประคำไม้ และริมฝีปาก เหมือนขยับสวดบทอะไรบางอย่างอยู่เงียบๆ เด็กชายคนนั้น ยืนนิ่งอยู่กลางถนน สายตาจับจ้องไปยังเงาบนระเบียงกุฏิ แม้จะเป็นเวลาพลบค่ำ แต่เขากลับรู้สึกหนาวเยือก ลมหายใจเริ่มติดขัด หัวใจเต้นแรงผิดปกติ เงานั้น ยังคงยืนอยู่ ไม่ไหวติง เด็กชายค่อยๆถอยหลัง แต่เท้ากลับสะดุดกับรากไม้ข้างทาง เขาล้มลง มือถลอก แต่ยังคงจ้องมองไปที่กุฏิ ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้น แผ่วเบา ลอยตามลมมาจากในวัด เป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงสวดนั้นไม่เหมือนเสียงพระทั่วไป มันช้า ลึก และแฝงความโหยหวน เหมือนเสียงของใครบางคนที่ไม่อยากถูกลืม เด็กชายตะโกนเรียกแม่ แต่ไม่มีเสียงใดตอบกลับ ไฟในกุฏิเก่าค่อยๆสว่างขึ้น ทั้งที่ไม่มีไฟฟ้าใช้มานานนับเดือน ภายในหน้าต่าง เงานั้น ยังคงยืนอยู่ คราวนี้ชัดเจนขึ้น รูปร่างนั้น คล้ายพระครูสุเมธ แม้เขาจะถูกจับ แม้เขาจะถูกคุมขัง แต่สิ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่เนื้อหนัง มันคือบางสิ่ง ที่ยังไม่จากไป เด็กชายรวบรวมแรง ลุกขึ้นแล้ววิ่งกลับบ้านสุดชีวิต เมื่อแม่เปิดประตู เขาทิ้งตัวลงร้องไห้ พูดแต่เพียงคำว่า พระครูกลับมาแล้ว พระครูยังอยู่ที่นั่น วันรุ่งขึ้น แม่พาเด็กชายไปเล่าเรื่องให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ผู้ใหญ่บ้าน แม้ไม่อยากเชื่อ แต่ก็จำต้องเดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงวัด เขาพบว่าประตูรั้วที่ปิดสนิท ถูกเปิดออกเล็กน้อย เหมือนมีใครเดินเข้าไปเมื่อคืน บริเวณกุฏิมีกลิ่นธูปจางๆ ทั้งที่ไม่มีใครเข้ามาจุด และที่หน้าประตูห้องพระครู มีดอกไม้ป่า วางอยู่เป็นกำ เหมือนมีใครตั้งใจมาถวาย ผู้ใหญ่บ้านยืนเงียบ หัวใจเต้นแรง เขามองขึ้นไปยังระเบียง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ลึกๆ เขารู้ว่า แม้ร่างของพระครูจะถูกกักขังในโลกมนุษย์ แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ในวัดนี้ ยังไม่ไปไหน ศรัทธาที่เคยกลายเป็นเงา ยังคงวงเวียนไม่จางหาย และเงานั้นอาจไม่ต้องการให้อะไรถูกเปิดเผยอีกครั้ง หลังจากวันนั้น วัดกลางหมู่บ้านถูกปิดตายอย่างเป็นทางการ ประตูรั้วถูกล่ามโซ่ เจ้าหน้าที่ติดประกาศห้ามเข้าอย่างเด็ดขาด ชาวบ้านไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเดินเฉียดผ่าน ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย จากเสียงกระซิบกลายเป็นคำเตือน บางคนบอกว่า ได้ยินเสียงสวดมนต์ตอนตีสาม ทั้งที่วัดนั้นไม่มีพระอยู่แล้ว บางคนเล่าว่า เห็นจีวรผืนเก่า พาดอยู่บนรั้ว เหมือนมีใครซักตากไว้ แม้ตำรวจจะเข้ามาตรวจสอบหลายครั้ง แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ มีเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขาพบ คือดอกไม้ป่า ที่ยังคงวางอยู่หน้ากุฏิไม่สดทุกวัน ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เด็กชายคนนั้น ยังคงฝันถึงพระครู ฝันซ้ำๆ ในฝัน พระครูยืนอยู่ในกุฏิ ยิ้มให้เขา แต่รอยยิ้มนั้น ไม่ได้ทำให้รู้สึกอบอุ่น กลับรู้สึกเย็นเยียบ เหมือนถูกจ้องมองด้วยสายตาที่ไม่มีวันหลุดพ้น ในฝันสุดท้าย พระครูพูดเพียงคำเดียวกับเขา ช่วยพ่อด้วย เช้าวันนั้น เด็กชายตื่นขึ้น พบว่ามือของเขากำลูกประคำไม้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเปื้อนฝุ่น และมีคราบเลือดจางๆติดอยู่ตรงปลาย แม่รีบเอาไปทิ้ง แต่ตอนค่ำลูกประคำนั้นกลับมาวางอยู่ข้างหมอนอีกครั้ง จากนั้นไม่นาน เด็กชายเริ่มพูดคนเดียว เริ่มนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง โดยไม่รู้ตัว ชาวบ้านเริ่มวิตก กลัวว่าวิญญาณของพระครู จะกลับมาแทรกร่างเด็กชายคนนั้น ผู้ใหญ่บ้านตัดสินใจ นำพระจากจังหวัดใกล้เคียง มาทำพิธีปัดรังควานในวัด แต่ระหว่างพิธี เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ลมแรงพัดเข้าโบสถ์ แม้เป็นวันที่อากาศนิ่ง เสียงสวดมนต์ของพระ กลายเป็นเสียงแหลมสูง ราวกับใครบางคนกำลังกรีดร้องจากข้างใน เทียนในวิหารดับวูบ และเสียงประตูปิดดังสนั่น พระที่มาทำพิธี หมดสติทันที มือที่ถือสายสิญจน์ไม่เป็นรอยพอง หลังเหตุการณ์นั้น ไม่มีใครกล้าเหยียบวัดอีกเลย วัดถูกทิ้งร้าง ปล่อยให้หญ้าขึ้นรก และกุฏิเก่าของพระครู ยังคงตั้งอยู่เหมือนเดิม หน้าต่างบานหนึ่งเปิดค้างไว้ ผ้าม่านสีหม่นไหวตามลม และในบางคืนที่เงียบที่สุด ยังมีคนได้ยินเสียงสวด แผ่วเบา จากภายในนั้น เสียงที่ไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์ หรืออะไรบางอย่างที่ยังรอการปลดปล่อย หลังจากคืนนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน เปลี่ยนจากชุมชนที่เงียบสงบ กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ชื่อของวัด ถูกลบออกจากป้ายทางเข้า ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงพระครูสุเมธอีก แม้แต่ในงานบุญ ไม่มีใครยอมเอ่ยชื่อวัดนั้นในบทสวด แต่เรื่องราวยังไม่สิ้นสุด คืนหนึ่ง มีรถตู้สีขาวแล่นเข้าหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนขับ และไม่มีใครเห็นตอนมันจอด แต่เช้าวันถัดมา พบรอยล้อจอดหน้าวัด และที่หน้าประตูทางเข้า มีพระรูปหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่เงียบๆ เขาไม่พูด ไม่ไหว้ใคร นั่งเพียงนิ่งๆตรงหน้ารั้ว ชาวบ้านบางคนพยายามเข้าไปถาม แต่เขาเพียงยกมือขึ้น เหมือนสั่งให้เงียบ ที่นี่ยังไม่จบ เป็นคำเดียวที่เขาเอ่ยออกมา แล้วก็หลับตาอีกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน หรือมาด้วยจุดประสงค์ใด แต่ตั้งแต่เขาปรากฏตัว เสียงสวดตอนกลางคืน เงาบนระเบียง และกลิ่นธูปที่ลอยมาตามลม ค่อยๆหายไป แต่ก่อนที่เขาจะจากไป พระรูปนั้นทิ้งจดหมายไว้ฉบับหนึ่ง ภายในบอกเพียงว่า เขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือเพื่อตัวเอง แต่ขอเพื่อความยุติธรรม ที่ไม่เคยได้รับ แม้ในวันที่ยังมีลมหายใจ ไม่มีใครกล้าเปิดวัดอีก แต่ไม่มีใครปิดมันได้อย่างแท้จริง และในทุกคืนวันพระ เมื่อดวงจันทร์เต็มดวง ยังมีใครบางคน เดินวนรอบกุฏิ เสียงลูกประคำกระทบกันเบาๆ และเสียงสวดมนต์ที่ไม่มีบทใดตรงกับพระไตรปิฎก ศรัทธา เมื่อวางผิดที่ อาจกลายเป็นคำสาปที่ไม่มีวันสลายจากแผ่นดินนี้เลยตลอดกาล บางคนเชื่อว่า พระครูสุเมธไม่เคยออกจากวัดจริงๆ แม้ร่างจะถูกจับ แต่สิ่งที่ฝังแน่นในกุฏิหลังนั้น ยังคงวงเวียน อยู่กับทุกความเชื่อที่บิดเบี้ยว ผู้ใหญ่บางคนเตือนเด็กๆ อย่าเล่นใกล้รั้ววัด โดยเฉพาะเวลาพระจันทร์เต็มดวง มีเด็กชายคนหนึ่งไม่ฟัง เขาแอบปีนเข้าไปในวัดตอนกลางคืน เพราะเพื่อนท้า แค่เข้าไปถ่ายรูปกับกุฏิเก่า แล้ววิ่งกลับออกมา เสียงหัวเราะของเด็กๆ ยังดังอยู่หน้ารั้ว แต่หลังจากเข้าไป ไม่มีใครได้ยินเสียงเขาอีก เพื่อนๆวิ่งหนีกลับบ้าน คิดว่าเขาแค่ซ่อนตัว แต่เช้า ผู้ใหญ่ทั้งหมู่บ้านช่วยกันค้นหา เจอเพียงรองเท้า และโทรศัพท์มือถือ วางอยู่หน้าบันไดกุฏิ หน้าจอโทรศัพท์เปิดค้างอยู่ เป็นภาพถ่ายมุมต่ำ เหมือนใครบางคนนอนอยู่บนพื้น มองขึ้นไปบนระเบียง ในภาพนั้น มีเงาหนึ่งปรากฏอยู่ตรงราวระเบียง จีวรปลิวไหว แต่ไม่มีใบหน้า ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีร่องรอยการดิ้นรน เด็กคนนั้น เหมือนหายไปจากโลกโดยไม่มีร่องรอย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกครอบครัวในหมู่บ้าน ปิดประตูบ้านก่อนพระอาทิตย์ตก ไม่มีใครพูดถึงวัด ไม่มีใครมองไปทางนั้นอีกเลย แผ่นป้ายชื่อวัดที่ถูกลบ เริ่มมีรอยสีแดงคล้ายเลือด ค่อยๆซึมขึ้นทีละน้อย แม้ไม่มีใครไปแตะต้อง บางคนเริ่มฝันเห็นพระครู ยืนอยู่ปลายเตียง ไม่พูด แค่จ้อง เหมือนรอคำตอบจากใครบางคน คำตอบที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมา ว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่หลอกหลอนหมู่บ้านนี้ ไม่ใช่ผี แต่คือศรัทธาที่เคยปิดตาไม่มองความจริงต่างหาก คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ฟ้าร้องลั่นเหนือหมู่บ้าน สายฟ้าผ่าลงตรงกลางวัด เสียงดังสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว ทุกคนพากันตื่น แสงวาบของฟ้า ส่องให้เห็นเงาดำๆ เดินวนอยู่รอบกุฏิพระครู บางคนมองจากหน้าต่างบ้าน เห็นจีวรเปียกน้ำ แต่ยังปลิวไหว เหมือนไม่รับรู้ถึงสายฝน เสียงสวดกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน ลึก หนัก และฟังแล้วรู้สึกจุกในอก ผู้ใหญ่บ้านอดทนไม่ไหว ตัดสินใจพาชาวบ้านรวมตัวกัน ถือธูปจุดเทียน ไปยังหน้าวัด แม้จะกลัว แต่เขารู้ดีว่า ถ้าไม่เผชิญหน้า หมู่บ้านนี้จะไม่มีวันสงบ เมื่อพวกเขาไปถึง ประตูวัดเปิดออกเองช้าๆ เหมือนรอรับใครบางคน พวกเขาก้าวเข้าไป เสียงฝีเท้ากระทบพื้นอิฐเปียกฝน ดังก้องในความเงียบ กลิ่นธูปลอยมาแต่ไม่มีใครจุด สายลมเย็นเฉียบพัดผ่าน แม้จะไม่มีช่องลม พวกเขาหยุดอยู่หน้ากุฏิ ทุกสายตาจ้องขึ้นไปที่ระเบียง ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่เสียงลูกประคำดังแผ่วลงมา ผู้ใหญ่บ้านก้าวไปหน้าสุด ยกมือขึ้นพนม แล้วพูดออกมาด้วยเสียงหนักแน่น พระครู ถ้าท่านยังอยู่ โปรดให้อภัยพวกเรา ที่เคยศรัทธาโดยไม่ลืมหูลืมตา ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมพัดแรง จนเทียนดับพรึบพร้อมกันทั้งหมด จากนั้นก็เงียบ จู่ๆกลิ่นธูปก็จางหาย ลมสงบ ฝนหยุด เหมือนทุกอย่างสิ้นสุดลงในพริบตา เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าใส ไม่มีเค้าฝน ไม่มีเงาบนระเบียง ไม่มีเสียงสวด แต่น่าแปลก กุฏิพระครูที่เคยตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น กลับพังลงราบเหลือเพียงเศษไม้ ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง ตรงกลางกองซากไม้ มีลูกประคำ วางอยู่เงียบๆ ใกล้กัน มีป้ายไม้เก่าๆ เขียนด้วยลายมือจางๆ ว่า ศรัทธาไม่ผิด แต่ต้องไม่ตาบอด ตั้งแต่นั้น หมู่บ้านกลับมาเงียบสงบ ไม่มีเงา ไม่มีเสียง ไม่มีความกลัว แต่ทุกคนยังคงจำได้ดีว่า ครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยเชื่อในสิ่งที่ปิดตาใจตนเอง และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน บทเรียนของวัดกลางหมู่บ้าน จะไม่มีวันถูกลืมอีกเลย เมื่อเวลาผ่านไป หมู่บ้านที่เคยสั่นสะเทือนด้วยความกลัวและความเสียใจ ค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆ ผู้คนเริ่มกลับมาทำบุญ แม้จะไม่ใช่ที่วัดเดิม แต่ในใจพวกเขา เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้สติควบคู่กับศรัทธา พ่อแม่สอนลูกหลาน ไม่ให้เชื่อสิ่งใดเพียงเพราะรูปลักษณ์ หรือเสื้อผ้าที่สวมใส่ แต่ให้ดูจากการกระทำและความจริงที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ พื้นที่วัดเก่า ถูกปล่อยให้ธรรมชาติค่อยๆ กลืนกิน หญ้าขึ้นปกคลุม ต้นไม้ผลิใบใหม่ กลายเป็นป่าธรรมชาติ เงียบ สงบ และไม่มีใครรบกวนอีก เด็กชายที่เคยเห็นพระครูในฝัน เติบโตขึ้น กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีเมตตา และใช้ชีวิตอย่างมีสติ เขามักจะบอกกับคนรุ่นหลังว่า ศรัทธาคือของมีค่า แต่ถ้ามอบให้ผิดที่ มันอาจกลายเป็นดาบที่หันกลับมาทำร้ายใจเราเอง เรื่องราวของวัดนั้น กลายเป็นบทเรียน ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดซ้ำอีก และแม้ทุกอย่างจะจบลง แต่คำเตือนจากอดีต ยังคงดังก้องอยู่เสมอ ว่าแม้แสงแห่งศรัทธาจะสว่างเพียงใด มันก็ต้องอิงอยู่กับความจริง ไม่ใช่ความหลอกลวงที่ห่มผ้าเหลือง และในที่สุด หมู่บ้านก็กลับมามีความสงบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ พร้อมกับดวงตาที่เปิด และหัวใจที่ระวังภัยอย่างแท้จริง